เราจะทำสีย้อมผม บีบตรงท้าย แล้วก็ใส่สีเข้าไป จากนั้นก็ปิดฝา อยากจะย้อมสีแล้วหรือยังอะว้าว ที่นี่คือร้านสลอนที่เปิดใหม่ในลาลาทาวคือพวกเราเป็นแฝดแต่ไม่อยากจะเหมือนกันซะหน่อย อยากจะเปลี่ยนโฉมอะค่ะ ได้เลยจ้ะ เราเพิ่งมีสีใหม่เข้ามาเลยนะ มาลองใช้กันดูไหม เอาล่ะ คนนี้จะใส่สีม่วงใช่ไหมจ๊ะ โอเค รอสักครู่นะคะ พักผ่อนตามสบาย เดี๋ยวจะกลับมาอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่คุณคะมานานกว่าครึ่งชั่วโมงแล้ว เอาฟอยล์ออกได้มะโอ้จริงๆด้วย <gasps> ขอโทษนะคะ ทำไมฉันโชคร้ายแบบนี้อีกแล้ว ไหนขอดูหน่อย ไม่ <laughs> ลองใส่หมวกดูไหมคะ
Oh.
โถฉันทำไงดี น้ำหลอดบีบมาเลย จากนั้นก็เลือกลายกระดาษ แล้วก็วาดแผนที่ลงไปเลย จากนั้นก็หยอดกาวร้อนปิดเอาไว้ อลิสเดินทางไปที่เกาะสวรรค์แห่งหนึ่ง ฮ่าดีจังเลยนะได้ออกมาเที่ยวข้างนอกเนี่ย ไม่มีเสียงแล้วก็ไม่มีควันรถอีกต่างหากได้นอนอาบแดดแล้วก็ดื่มน้ำเลมอนเนดแถมได้อ่านหนังสือโปรดของเราอีกอะ
Mm.
อลิสเผลอหลับไปแต่แล้วก็มีบางอย่างปลุกเธอ ฮะนั่นอะไรอะ มหาสมุทรอยากจะคุยกับฉันเหรอ
Huh?
ให้ฉันเหรอจ๊ะ อะไรอยู่ข้างใน
Hmm?
ว้าว นี่คือแผนที่ขุมสมบัติเหรอ <laughs> ฉันจะต้องตามหาสมบัติให้เจอ เอ๊ะหรือว่ามันจะอยู่ตรงนั้นน่ะข้างหลังต้นมะพร้าวไหนดูสิ ฮะไม่จริงนะ หีบสมบัตินี่นา
Yay!
ว้าว ฉันฝันไปเหรอ <laughs> ขุมสมบัติเยอะจังเลยอะฉันโชคดีมาก <laughs> เราจะวาดรูปวงกลมบนกระดาษแข็ง ติดทับกันไว้ แล้วก็ม้วนแบบเนี้ย จากนั้นก็ใส่ดินเบา แล้วก็มีหน้าปัดนาฬิกา ใส่เข็มนาฬิกาแล้วก็ปักเข็มหมุดลงไป จากนั้นก็ติดกระจกที่ทำมาจากพลาสติก ทีอาร์เนี่ยชอบนอนตื่นสาย และวันนี้ก็เป็นวันสวยๆอีกวันหนึ่ง เอ้ยหยุดนะ อะไรกี่โมงแล้วเนี่ยโอ้นี่หลับไปแค่4 ชั่วโมง แถมนาฬิกาก็ยังแตกอีกเหรอโจเรื่องสวยๆอะไรกันล่ะเนี่ย กล้วยนี่มาจากไหนกันเนี่ย <laughs> ฉันเบื่อแล้วนะ นำดวงดาวออกมาเลย ว้าว <laughs> ตัวใหญ่จัง เราจะหยอดกาวแล้วก็ติดแผ่นโฟมข้างๆเลย จากนั้นก็ตัดส่วนนี้ออกมา ตัดกระดาษแข็งแล้วก็กระดาษ glitter แล้วก็ทำฐานสำหรับวงล้อลอตเตอรี่ และอันนี้ก็คือลอตเตอรี่อย่างไงล่ะ ทีอามาเจอพี่สาวของเธอที่สวนสนุก อลิสมาแล้วเหรออ้าวไง ทำอะไรดีวันนี้ไม่รู้สิ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยใครอยากจะเสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่ดูไหม หนูค่ะหนู เชิญเลยจ้าลองเลือกสีที่หนูชอบดูนะ โอ้ไม่ออกเลยจ้า งั้นขอสีเขียวแล้วกันค่ะ หอไม่จริงนะทุกอย่างสีเขียวไปหมดเลย
Yay!
เอาขนมไปได้เลยนะจ๊ะ เย้ทีอาเอาไปสิ ฉันมีเยอะพอสำหรับทุกคนนะ เจ๋ง <laughs> เราจะมาทำเครื่องซักผ้าจากกล่องนม ตัดให้เป็นวงกลมเลย จากนั้นก็ใส่ถ้วยอลูมิเนียม แล้วก็ตัดกระดาษโฟมให้เป็นวงกลม ใส่ประตู จากนั้นก็ติดแผงควบคุม ได้เวลาซักผ้าแล้ว ได้เวลาซักผ้าแล้วสิ โอเค ตั้งแบบนี้น่าจะได้นะ ฟังเพลงไปด้วยจะได้สนุกไง โอ้โอ้โทรศัพท์เธออยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ โฟมเต็มเลย จริงดิ โถทำไงดี นี่ฉันตั้งค่าผิดอีกแล้วเหรอหยุยเสื้อสเวตเตอร์ฉันเล็กจังอะ ทำไมฉันถึงได้ซวยแบบเนี้ย นำขวดเล็กๆมาเลย แล้วก็ใส่ฝาตรงนี้ แล้วก็ใส่ที่กด เราจะต้องติดโลโก้ ดูเวทมนต์วิเศษของลาลิลูเสกให้มีฟองน้ำได้เวลาอาบน้ำแล้วจ้า อ๋อคุณแม่น่ะซื้อ shower gel มาให้ละว้าวกลิ่นดอกไม้อโรมาเหรอ ตอนที่เธอกำลังอาบน้ำ <gasps> ดอกไม้มาได้ไง โอ้เมื่อกี้สงสัยตาฝาดไปละมั้งเอาไงเทียลองใช้เจลอาบน้ำอันใหม่สิ <laughs> โอเคขอบใจ ยุยดีนะขวดไม่แตกอะ อาบน้ำดีกว่า เฮ้อ น้ำเป็นอะไรอะ อะไรกันล่ะเนี่ย ดัดลวดเลย จากนั้นก็ใส่เลนส์ ปลอดภัยไว้ก่อนนะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาเคมีกันนะจ๊ะเด็กๆและหัวข้อวิชาวันนี้ก็คือการทดลองอันตรายงั้นหนูขอลองเลยก็แล้วกัน เทียแน่ใจนะจ๊ะ
หืม
ค่ะ โอเคผสมสารที่อยู่บนกระดานนี้นะ
Okay. Oh.
ใส่เยอะๆไปเลยก็ได้ ใส่แว่นตาด้วยสิจ๊ะอ๋อจริงด้วยค่ะ เฮ้เกิดอะไรอ่ะ เฮ้ยสวยแล้ว ครูก็บอกแล้วให้ทำตามสูตรในกระดาน <laughs> เรื่องสวยอีกแล้วสินะ เจาะรูที่ฝาของขวดน้ำหอม อ๋อขอยืมหลอดไฟก่อนนะ ว้าวสีสันสวยดีจัง จากนั้นก็ใส่ baby oil แล้วก็ยาลดกรด และนี่คือโคมไฟลาวามาดูห้องสุดน่ารักของอลิสกัน ว้าวฉันได้ของขวัญล่ะ ใครส่งมางั้นเหรอ ไหนขอดูหน่อยสิ ว้าว นี่คือโคมไฟลาวานี่นะ ถ้าเกิดว่ากดปุ่มอย่างอื่นมันอาจจะเปลี่ยนโหมดก็ได้นะ แต่แล้วก็มีควันปกคลุมเต็มห้องเลย นี่คืออะไรอ่ะ ของแบรนด์เนมเท่านั้นเลย ว้าว ดีจัง <laughs> นี่คือแท็บเล็ตอันใหม่ ไม่มีใครเชื่อฉันแน่เลย ตัดไม้ไอศครีมออก แล้วก็วาดรูปลงไป เจาะรูเลย จากนั้นก็ใส่ลงไปในถังสี แล้วก็ร้อยเอ็น เราจะติดดาวแบบนี้เลยนะ วันเสาร์แบบนี้ไปหาอะไรเล่นเพลินๆในสวนสนุกดีมาก อลิสว่าไง คือฉันอยากจะเล่นตู้เนี้ย เย้ <laughs> ง่ายจังเลย เอาไงอลิสดีจังที่ได้เจอพวกเธอ ได้ข่าวว่าเธอดวงดี ยังไงมาช่วยเราหน่อยได้มะ ได้จ้ะ ได้เลย แค่ยิงให้โดนลูกโป่งทั้งหมดนี้ แล้วตุ๊กตาหมีก็จะเป็นของเธอได้เลยค่ะ ว้าว มาดูกันว่าจะทำได้ไหม และสุดท้าย <gasps> ได้ไง เอ้าเดี๋ยว <laughs> เจ้านกน้อยมาช่วยแล้ว โอ้ เธอเป็นคนแรกในรอบ100 ปีเลยนะที่ทำได้นะ ดีจังเลยนะที่ได้ของเล่นแล้ว เธอเนี่ยเก่งจริงๆอะอลิส ลัวจ๋ามาตัดซะหน่อยนะ ตรงนี้จะมีเพชรติดอยู่ แล้วก็ห้อยไว้กับเชือกเลย เครื่องรางอันเนี้ยจะทำให้เราโชคดี วันนี้ฝาแฝดทั้งสองออกมาเดินเล่นพร้อมกันฉันอยากจะเล่นแทมโพลีนจังเลย ดูสิ สนุกนะ <laughs> ฉันเล่นมั่งสิ <laughs> เจ๋งเลย สูงอีก โอ้ หักแล้ว ฉันนี่มันตัวซวยจริงๆเลย นี่ไม่เป็นไรนะ ฉันน่ะซื้อเครื่องรางมาให้เธอแล้ว นี่ไง ตัวนำโชค ขอบใจ น่ารักดี โอ้มีอะไรติดที่รองเท้าฮะเงินนี่นะ เย้ ฉันโชคดีแล้ว